อย่าโยงมั่ว อย่าปั่นข่าว กทมยืนยันปิดปรับปรุงสนามหลวงครั้งใหญ่ ตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวม แปดสิบ วันเต็ม ครอบคลุมทั้งสนามหญ้าและลานจอดรถ โดยสำนักงานโยธาเป็นผู้รับผิดชอบ และตั้งแต่ สิบหก กันยายนเป็นต้นไป จะปิดลานจอดรถเพิ่มเติม แม้จะมีกระแสข่าวลือว่า คอนเสิร์ต และอีเวนต์ปลายปีหลายงานต้องยกเลิกหรือเลื่อนออกไป แต่ข้อเท็จจริงคือ การปิดครั้งนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อเตรียมพื้นที่รองรับกิจกรรมสำคัญของชาติ ทั้งวันพ่อแห่งชาติ และเทศกาลปีใหม่ คำถามที่ว่าทำไมต้องปิดนานถึง แปดสิบ วัน ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า นี่คือการลงทุนเพื่อซ่อมแซมและอนุรักษ์สนามหลวง ซึ่งเป็นทั้งพื้นที่ประวัติศาสตร์ ความทรงจำ และศูนย์รวมจิตใจของคนไทย หากจะทำแล้วต้องทำให้ดีและยั่งยืน ดังนั้นข่าวลือที่แพร่สะพัดบนโซเชียลหลายเรื่อง ไม่ได้มีข้อเท็จจริงรองรับ โปรดฟังข้อมูลจากทางการ และพิจารณาอย่างรอบด้านครับ